วันนี้วันดีหยุดค่ะเลยทำผัดเผ็ดหน่อไม้ดองไก่นะคะ เพราะว่าจะทำไป กินที่บ้านเพื่อนวันนี้ฉลองคริสต์มาสอีฟ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาพริก กระเทียมสดมาตำกับพริกแกง แล้วก็เอามาผัด กับ ไก่จนมันสุกนะคะ เราคอยก็ปรุงเครื่องไปเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง ปรุงทีหลังแล้วมันจะคนยาก ก็ใส่น้ำตาลพอประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนอร์ ประมาณสักช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าหรือไม่ก็อาจจะครึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็น้ำปลา ค่อยๆคนให้มันเข้ากัน ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ลองชิมดูว่า รสชาติมันโอเคไหม ถ้ารสชาติโอเคก็ อืม อร่อย ถ้ารสชาติโอเคก็ใส่หน่อไม้เลย เพื่อนชอบมาก เพราะว่า เขาบอกว่าวันนี้ทำอร่อย ไม่รู้ว่ายอวันดีหรือเปล่าเนี่ย ให้วันดีทำให้ทานหรือเปล่า แต่ก็ทำง่ายมากเลย แค่ใช้พริกแกงแล้วก็ ไอ ใส่กระเทียมแล้วก็พริกสดเพิ่มเข้าไปมันจะทำให้พริกแกง รสชาติเข้มข้น กว่าเดิม เสร็จแล้วนะคะ ก็หน้าตาน่าทาน รสชาติโอเคค่ะ วันนี้ผัดเผ็ดหน่อไม้ดอง ใส่พริกเข้าไปเยอะๆ จะได้พลากินก็เราก็จะได้ เคี้ยวพริกไปในตัว เสร็จแล้วค่ะ